เช้านี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ คือน่าจะตกทั้งวัน <laughs> พูดผิดเช้านี้ก็ตกเช้านี้สิ นี่คงเป็นอิทธิพลจากพายุทรามินะครับ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ซึ่งตอนนี้ขึ้นฝั่งที่โอกินาวาอยู่ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเข้าเมืองโอซาก้า และโกเบตรงๆนะครับ ไม่รู้ว่าความเร็วจะลดลงหรือเปล่า อันนี้คือแค่หางๆมันเท่านั้นนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ฝนตกปรอยๆตลอดเวลา บรรยากาศชวนเป็นหวัดมาก สะพานหายไปในหมู่เมฆ เหมือนบรรยากาศหนังเรื่องก็อดซิลล่าไม่มีผิด